วันนี้เราจะ พาหนุ่มหล่อเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะพี่มุกกี้ <laughs> ไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆ สงสัยจะแวะไปเรื่อยๆนะคะไปหา สาวๆไปหา หนุ่มๆสวยๆ ไปหานาโนหน่อยพี่เลิศรัก <laughs>
นี่มา เอามามา มาพี่มา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้มาเจอกันอีกแล้ว
จ้าจ้าจะไปหานาโนเดี๋ยวนี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวกันนาโนแป๊บหนึ่ง เออ หนุ่มเสก หนุ่มเสกขัดนาโนนะคะยกล้อนะคะเมื่อกี้ นะคะดูดู เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเจอนาโนอีกนะคะ
เดี๋ยวละนี่ละลูกมา มานี่ นี่นี่นี่
ดูดู
นี่มาลูกมา
เฮ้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 พี่สีกันนั่นพี่สีกันนั่น
ถอยมา
ส่วนนี้ พี่บัวนะคะ หนุ่มหล่อนะคะ
คุณหัดนาโนท่านเคยหัด
เป็นไงครับ ร้อนไหมมากลางวันร้อนไหมลูก
มาเลยนะ
เออวันนี้คนเจียวไม่อยู่นะคะ
เอา อย่าแย่งกัน อยู่ด้วยกัน
ดูแห้งก็ได้นะคะถ้าดูไม่ทันสดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้า
เหนื่อยแล้ววันนี้ลงมา
มากดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ครอบครัวน้องเลิศรักนะคะ เด็กๆก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะถึงบ้านอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อาโน
เเดี๋ยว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 ดูพี่สิเขาจะหัดนาโนยังไง
เดี๋ยวพ่อยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดินนะคะ
ปะปะ
สวัสดีเช่นกันนะคะคุณป้าข้างบ้านค่ะ ไม่สนใจพี่นะคะ
เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อนนาโน่ถอยลูกถอย
เดี๋ยวพ่อทำความสะอาดก่อนนะคะ ใครใส่เจ้าฮัดนาโน่เล่นห่วงเดี๋ยวบอ ฮะ เจ้าฮัดนาโน่เล่นห่วงเดี๋ยวบอนุ่มเสก เฮ้ยหัวยังวะสัน <laughs> หัวหัวเราะ ไม่เคยหัดวะสัน
เขาเต้นเหมือนกัน
เออลอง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 หานาโน่เต้นเบิ่งเต้นเป็นคืออุ่มบุญบอสักแงแงกสักแงแงกไม่หุ่นกับปุกลุกคือกัน หนุ่มเสกลองลองเบิ่งลองลองให้หน้าเบิ่ง เลิศลักนี่ห่วงกินแห้งแห้งเด้อค่ะนี่ เต้นแบบได้ <laughs>
เอาลูกถอย
อ่ะ อ่ะเต้นเต้นลูกเต้น
งัดตังงัดตังงัดตังงัดงัดตัง
อ่ะสักแงแงกสักแงแงก เว้ยบงห่วงเลยนี่ ไม่นะคะ
งัดตังงัดตังงัดสัก
มีผู้บ่าวมาอยู่ใกล้ๆนะคะเต้นไม่เป็นเลยอาย
สักแงงเอาสักวันกิน
เอาอาย เขาอายผู้บ่าวนะคะ
จึ๊บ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 
ดูดูผู้บ่าวยังเต้นเลยลูก
หยางมาไปหยาง
เดี๋ยวแม่อั้นก็จะไลฟ์แค่สิบกว่านาทีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่อั้นจะไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ
ถอยลูก
พรุ่งนี้ก็จะมาโรงเรียนที่นี่นะคะ เดี๋ยวให้พ่อทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง มันแฉะเด็กๆไม่ไม่กินกันนะคะ ไปดู หนุ่มโหล่สายยาวนะคะ บื้อดะ อ่ะ บัวครับ ขอเสียงหน่อยแล้วลูกขอเสียงหน่อย ดูนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับ หืมหืมไม่หวัดดีเลยนะคะ ไม่ใช่ควรเจียวนะคะไม่ใช่พ่อเสือพ่อสิงนะคะ ดูนะคะ รู้สึกว่า เหมือนบ้านเจ้าของเลยนะเลิศลัก เลิศลักเหมือนบ้านเจ้าของเลยนะหนูโป้นน่ะ รู้ที่อยู่นะคะ จ้าพี่อ้นไปเรียนนะคะ ไปเรียนอาทิตย์หน้าก็สอบแล้วค่ะ วันไหนแม่มีธุระก็ให้พี่อ้นนะคะเป็นคนไล่ต่อจากแม่นะคะ ปี ชอบสาวนาโนแล้วไม่ห่วงอุ้มบุญแล้ว จ้ะไม่มีของกินเลยไม่หวัดดีนะคะ แต่ละเชือก ขี้โกงทั้งนั้น ถ้ามีของกินไม่ต้องสั่งนะคะทำได้ทุกอย่าง พี่บัวไม่มีเพื่อนเล่นนะคะควรเจียวไม่อยู่พ่อไม่กล้าเอาเข้าไปในคอกของพี่บัวนะคะ มานะคะมานะคะ มาให้กำลังใจช่องน้อยๆช่องของน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนูหนูหนูเลิศลักษณ์ นั่นนั่นนั่นหนูหนู
เสียงไหนบ่ย่านเสียงไหนบ่ มันออกเสียงไหนบ่
ออกได้แต่มีของกินถึงจะออกเสียงค่ะ
ไม่ได้ซื้อกล้วยมาให้เลยก่อนไง
ถ้าไม่มีของกิน
เสียงเร็ว
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับครับลูกสวัสดีครับเสียงเลยไหนลูกครับ
ครับหน่อยครับ ครับเร็ว
<laughs>
ไม่คุ้นนะคะ
ไม่หวัดดีนะคะไม่ใช่เจ้าของสั่งยากทุก สั่งยากสั่งยากนะคะสั่งยากทุกเชือกนะคะ โอ้โห ดูดู มาดูฝั่งนี้นะคะมีแต่สาวๆโยกซ้ายสายสะโพกนะคะ นี่ค่ะโยกซ้ายสายสะโพกแต่ละตัวนะคะ <laughs> ดู จ้าพรุ่งนี้ก็มานะคะพรุ่งนี้ก็มา มาเข้าโรงเรียนนะคะ อังคารกับวันพฤหัสนะคะพ่อสิงห์บอกให้มาอังคารกับพฤหัสนะคะ จะค่ำแล้วนะคะเด็กๆก็ บื้อญี่ปุ่น บึด นาโนนี้เหมือนอุ้มบุญนะไม่ชอบผู้หญิงนะคะแต่ผู้ชายเข้าได้ ชอบผู้ชายนะคะนาโน ขอบพระคุณมากๆนะคะ แม่นิโคหนัก สามสี่สามศูนย์ค่ะ แม่นิโคหนักสามสี่สามศูนย์นะคะ ส่วนเจ้าเลิศลักษณ์เพิ่มยี่สิบกิโลค่ะหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะคะ ตีเป็นหวยได้นะคะ <laughs> ให้มาเล่นกับสาวไม่เล่นนะคะ ไม่ยอมเล่น ดูนะคะ เห็นคนไม่ใช่เจ้าของบ้านเดียวกันชอบทำใส่นะเลิศรัก เป็นเด็กขี้ดื้อ ดูดู อ้น นาโนเล่นดินถ้ามีหนุ่มๆมาอยู่ด้วย มีพ่อเลิศรัก ดีค่ะดีค่ะ เผื่อถูกเนาะ <laughs> บอกไม่ถูกนะคะเผื่อถูก
อย่าทำน้องไปละ หยุดเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> คิดว่าแต่เป็นอุ้มบุญละมั้งหุ่นกับปุกลุกเหมือนกัน
อย่าไปทำน้อง เป็นด้วยกัน
เจ๊ไพหนักสามตันหกนะคะ ส่วนแม่นิโคหนัก สามตันสี่ร้อยสามสิบกิโลนะคะ หนักมาก สงสัยจะเป็นสองตัวนะคะถึงหนักขนาดนั้นแม่นิโค
เลิกรักอย่าไปทำน้องไม่เอา
<laughs> ไม่ทำไม่ได้ชอบหยอกนะคะชอบหยอก ส่วนนาโนก็เล่นขี้ดินที่พ่อเลิศรัก
ไม่เอาอยู่อยู่
เอาจอบขุดมาให้เล่นนะคะ เลิศรักเลิศรักอย่าแกล้งน้อง งาตัวเองน่ะยาวมากนะลูก
ไม่เอา
ไม่นะลูกไม่นะ อย่าเล่นกับน้องรุนแรงอย่างนั้นลูก เดี๋ยวน้องเจ็บตูด เพราะว่าจะเป็นลาย เจ็บขาเจ็บแข้งนะลูก เล่นด้วยกันดีๆ
เอาอยู่ด้วยกันเออ
ต้องทำความสะอาดก่อนนะคะพ่อเลิศรักต้องเอา ขี้ดิน ตรงที่พ่อสิงห์เอามาลงนะคะ เวลามันแฉะก็เอาจอบขุดเข้ามาใส่ตรงนี้นะคะตรงที่เด็กๆอยู่นะคะจะได้ สะอาดนะคะ
งัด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 
<laughs> ต้องรอพี่อ้นนะคะต้องรอพี่อ้น <laughs> ต้องรอพี่อ้นมาฝึกก่อนนะคะเพราะว่าพ่อเลิศรักนี้ไม่รู้จักฝึกหรอกค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่อ้นฝึกให้นะคะ
เอ้นาโน เออรัก
ใกล้ๆหวยออกอีกหลายวันอยู่ค่ะ
เอ้
เดี๋ยวพี่อ้นก็จะมา วันศุกร์นี่เลยค่ะ คงจะจับวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ใกล้หวยออกพอดี จับลูกบอล <laughs> มันจะมีกี่ลูกกับลูกเล็กๆแล้วเขียนเบอร์ใช่ไหม <laughs>
นาโนเอ้า
<laughs> ลองลองดูเนาะเผื่อเลิศลักจับเป็นเนาะ
แหม่ลูก
อย่าแกล้งน้องลูกอย่าแกล้งน้องจะจะนอนอ้อนผู้สาวนะคะจะนอนอ้อนผู้สาวแล้วนะคะ
แหม
บึ๊บเนี่ย
เฮ็ดนาโนเหยียบแค่ละเฮ้ยนาโนถึงเลย
จะ ต้องขอโทษด้วยนะคะโทรศัพท์เมื่อกี้ไม่รู้เบอร์อะไรโทรเข้ามาค่ะสามสี่ตัวนะคะ ไม่อั้นปิด ปิดแล้วแต่มันปิดไม่ถูก
รักรัก
สีแดงๆนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
แม่
ดูดูหยอกสาวนะคะหยอกสาว
แม่ แม่
พ่อเลิศรักทำไว้พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นย่าเวรก็จะมานะคะส่วนแม่อั้นก็จะไลฟ์ตอนเช้านะคะแล้วแม่อั้นก็จะไปประชุมธกสนะคะพรุ่งนี้
ไม่เอาลูกไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวก็ถูกเดี๋ยวก็ถูกถ้ามีดวงเดี๋ยวก็ถูกนะคะ
แม่เรารักเขาลูก
พรุ่งนี้ก็ให้พ่อพาเลิศลักษณ์มานะคะแม่อั้นก็จะไปประชุมที่ ที่ธกสนะคะเขาเรียกประชุมด่วนนะคะ ทุกลูกค้าสิบสามหมู่บ้านนะคะ นู่นหยอกกันแล้วนู่นพี่บัว ให้มาเล่นกับสาวนะแต่ไม่สนใจสาวสนใจแต่โน่อะเอาแล้ว ประชันชิดกันแล้วนะคะ
อย่าตีกันลูกอย่าตีกัน
หนูงานพี่บัวยาวกว่าหนูนะลูก งานหนู สั้นๆเอง ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้มันหมานทั้งพ่อทั้งลูกนะคะ <laughs> ถ้ามีแม่ เอฟ ซี ให้กำลังใจก็คงจะหมานนะคะ ปึ๊บดื้อนาโนนาโนไม่ชอบผู้หญิงนะคะชอบแต่ผู้ชาย
เออละ
แม่อันก็กลัวเหมือนกันนะคะ
อย่าไปอย่าไปมานี่มานี่มานี่ แกล้งพี่บัว
หนูอย่าแกล้งกัน คนเจียวไม่อยู่นะลูก
แกล้งพี่บัวลูกมานี่มา
น่ะน่ะเห็นไหมนาโนปึ๊บบือนาโนนาโนนาโน เลิศรักเลิศรักลูก นั่นนะคะ อยู่คนละฝั่งนะคะ แต่นักเลงนะคะ อยู่คนละฝั่งแต่นักเลงนะคะ ไลฟ์สดของแม่อั้นก็ยาวนานมาพอสมควรแล้วนะคะ
เอาหนูเอาเล่นลูก มันไม่เขะจะได้เล่นได้
จ้ะ งานก็จะขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง
เอาเล่นลูกเล่นเล่น
ให้ช่อง บ้านหนองเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของบ้านของหนองเลิศลักษณ์นะคะ
นี่นี่นี่ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เอาสักงัดงัดสักงัดงัดคนเนาะ มาโน่
ขอให้แม่ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้ร่ำร่ำรวยๆทุกท่านนะคะ
แน่ เตะขาหลัง
รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ
เออล้างลูกล้างลูก